สวัสดีครับ ผม Khamrim เองนะครับผม และในวันนี้เราจะมาจัดอันดับพรานเหล็กนั่นเอง หรือรถในพรานเหล็กนั่นแหละ แต่ก่อนที่จะไปดูวิดีโอ ผมอยากจะให้ทุกคนช่วยอะไรผมสักนิดนึง คือตอนนี้มีคน sub ช่องผมอยู่ประมาณ 9.4%ส่วนอีก 90%ยังไม่ได้กด sub ให้ผม ผมอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกด sub ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอต่อเนอะไหนๆก็เราไปดูวิดีโอกันดีกว่าทุกคน แล้วก็ไปดีกว่า steelhunter หรือเรียกอีกชื่อว่าพรานเหล็ก มันก็คือ Event Battle Royale ในแบบรถถังนี่แหละ ส่วนวิธีการเล่นก็เก็บของตามแบบที่มันมีพวก Airdrop หรือมันก็ไปฆ่าบอทหรือคนเนาะ แล้วมันก็จะได้แต้มในการปลดล็อก tier แต่ละ tier แล้วก็สามารถเลือกอุปกรณ์อัปเกรดรถของเราได้นั่นเอง และรถแต่ละคันก็มี skill เป็นของตัวเองด้วยนะ แต่ในวันนี้เราจะมาจัดอันดับรถใน steelhunter กันนะครับผม เริ่มด้วยที่คันแรก Valkyrie Valkyrie เป็นรถถัง heavy tank จากเยอรมันนะที่มีตัวกับหัวเป็นตัวเป็น VK กับหัวเป็น Tiger มั้ง อันนี้ผมก็ไม่รู้ดิ มาดูเคิร์สดีอะเจ้า Valkyrie มันมีเกราะที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ปืนก็แรงแต่ความคล่องตัวนี่ น้อยไปหน่อยนะจริง Valkyrie จะมี skill ที่เป็นไฮไลท์ก็คือ Turbo Charger นะ เวลากดใช้มันจะทำให้เครื่องยนต์มีความเร็วสูงสุด และจะทำให้มีความคล่องตัวในการหมุนตัวรถด้วย ผมชอบเอาไว้ใช้ในการเคาน์เตอร์พวก MT กับ LT นะเพราะมันจะได้หมุนทันอ่ะ อีก skill ก็ Repair Zone เวลากดใช้มันจะเป็นการเปิดวงเป็นวงกลมนะเพื่อฟื้นฟู HP กับชิ้นส่วนภายในรถนะทุกคน แล้วก็ลบค่าสถานะต่างๆที่รถได้รับมานะทุกคน ถ้าเกิดเราเล่นกับตี้หรือ platoon เพื่อนก็สามารถมาใช้วงเดียวกันก็ได้นะครับ แต่เราอย่าออกจากวงนะ เพราะวงนี้มันไม่ใช่วงเคลื่อนที่มันแบบมันเป็นวงวางเลย วงซ่อมอะเนาะส่วนการอัพสาย Valkyrie นะ ถ้าเกิดให้แนะนำจริงๆ ผมจะให้อัพแบบนี้อัพจะอัพแต่แบบนี้เลยตัวถังแบบนี้แล้วก็เอาปืนเนี้ยมันจะอันนี้เลือกได้แค่2อันนะ ตัวดีอันนึงแบบจัดหนักจัดเต็มก็เอาปืนแบบขนาดใหญ่เลย ยิงแรงสะใจไอตัวถังอันนี้มันแบบ ผมว่ามันเพิ่มแค่เลือดอะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเขาจะใช้ตัวถังอันนี้กันมากกว่า แล้วก็ใช้หัวสองหัวนี้ แล้วแต่ปืนจะเล่นนะ ปืนมันมี3แบบ มันจะมี auto load ปืนแบบเน้นโหลดเร็ว แล้วก็ปืนยิงแรงแบบสะใจวัวตายควายล้มนะ แบบ damage แรงต่อนัดนั่นเอง แต่รับ tier ของ Valkyrie นะ ต้องไปอยู่ที่ tier B ถามว่าทำไมถึงอยู่ B เหรอ คือรถมันอะเวลาไปเล่นประมาณช่วงกลางๆเกม ถ้าเกิดเราเล่นไม่เกิดเลย มันจะเกิดยากมาก แล้วก็จะสู้ยากมากเลย แถมรถก็ช้าด้วยแหละ mobility ช้า ถ้าเกิดเวลาตอนเราเข้าวงแบบช่วงแบบจี่ไฟแดงนั่นแหละ คือจะเป็นปัญหาของเราแล้วเว้ย คือรถมันแบบตัวใหญ่แล้วก็ช้านะทุกคนนะครับผม คันต่อไปก็เป็น Raven นั่นเอง Raven เป็น MT จากอเมริกานะทุกคน Raven จะมีเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ วิ่งตั้ง 50 เนี่ย แล้วก็ปืนเจาะเกราะก็ดี โหลดก็เร็ว แต่จะเสียเรื่องเกราะนะ มันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่แหละจริง skill อันแรกของ Raven ก็จะเป็น Target Tracking นะ Target Tracking จะเป็น skill ที่ทำให้ปืนของเรานั้นเป้าเล็กลง เล็งได้ง่ายขึ้น และปืนก็จะแม่นขึ้นด้วย มันเหมือนเอาลมหมอไปเล่นแบบเหมือน snipe นะแต่เอาจริงแบบทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นแหละ เวลาเราต่อสู้ระยะใกล้เป้าจะได้ไม่บานนะทุกคน ส่วนอีก skill ก็เป็น Trap นะ Trap มันก็อารมณ์เหมือนแบบเรากางอาณาเขต
無料空所。
เป็นวงกลมขนาดใหญ่นะ ถ้าเกิดใครหรือฝั่งตรงข้ามที่เข้ามาในวงของเราจะติดสถานะ slow นะ มันจะทำให้รถฝั่งตรงข้ามนั้นเดินช้าลงหมุนตัวได้ช้าลง แล้วก็การ reload ก็ได้ช้าลงด้วย คืออะไรทุกอย่างของฝั่งตรงข้ามมันจะช้าลงหมดเลยทุกคน แต่เราไม่เป็นไรเนาะ เราก็จะได้เปรียบในตรงนั้นนั่นแหละ ส่วนการอัพสายของเลเว่นเนาะ ผมจะชอบเล่นสายนี้มากกว่า เนี่ย ผมชอบอันนี้มากกว่าเนี่ย อันนี้มันเล่นแล้วสนุกกว่า ผมไม่ค่อยชอบเล่นอาบนเท่าไหร่อาบนมันเน้นแบบ mobility เกินแบบเน้นหมุนอะคือ ผมเป็นคนชอบเล่นอะไรที่แบบหนาๆเนาะ ใช่ ส่วนเรื่องปืนมันมีปืนให้3แบบใช้นะ จะมีปืนแบบโหลดเร็ว แล้วก็ ปืนแบบ auto load ส่วนอีกปืนก็แบบโคตรแรงสะใจเลย damage 500 ต่อนัด ยิงทีนี่โคตรชอบเลย ส่วนเรื่อง tier ของเลเว่นนะ ผมจะให้ที่อยู่ A เลย รถแบบ รถมันเก่งจริงๆอ่ะ มันมีครบเครื่องอ่ะ แบบมันอยู่ที่แบบตาชั่งกลางๆเลย คือมันถึงจะไม่ได้ดีเรื่องเกราะ แต่พอมันไปได้สุดสายจริงๆของมันอ่ะ มันก็แข็งของมันนะ แล้วก็เล่นสนุกด้วย ปืนแม่งก็ดี วิ่งก็เร็ว เออ รถอะไรก็ไม่รู้แม่งโคตรสนุกเลย คันต่อไปก็เป็นวายักนะ วายักเป็นรถ heavy tank จากโซเวียตนะที่มีหม้อข้าวดีที่โ คตรใหญ่เลยวายักมันจะเป็นรถที่
That's quite big.
stat ค่อนข้างที่จะ balance นิดนึงนะ แต่จะติดตรงที่ว่ามันจะมีจุดอ่อนที่โคตรจะปะเอกเลย ปืนแรงนะ ส่วนเรื่องตัวถัง mobility อะไรก็โอเคทุกอย่างติดเดียวที่มีจุดอ่อนใหญ่ๆนี่แหละ แล้วตรงข้างในนี่ก็ยิงง่ายด้วย ส่วน skill อันแรกของวายักก็จะเป็น Minefield นะ Minefield คือการวางระเบิดเป็นแบบวงใหญ่ๆเลยแหละ เป็นวงกลมนะ ใครที่ไปเหยียบ Minefield ก็จะได้รับสถานะจะเป็น stun เนอะแล้วก็เลือดก็จะลดด้วย แต่ถึงไม่ได้โดนไม่ค่อยแรงหรอก แต่มันมีเยอะไง มันมีเยอะแล้วมันก็น่ารำคาญด้วย Minefield อะเอาไว้ใช้แก้ทางกับพวก MT กับ LT ได้สบายเลย ที่รถชอบอ้อมนะ ส่วนอีก skill ของวายักก็เป็น Recovery Zone นะ skill นี้ก็เหมือนกับของวาคารี่แหละ แต่เพียงแค่อันนี้ไม่ต้องอยู่กับที่ไง มันสามารถเคลื่อนที่ไปได้ด้วย คือเป็นวงแบบฮิวเคลื่อนที่เลย เพื่อนใน platoon ก็สามารถเข้ามาใช้ได้ด้วยนะ ต่อไปเรื่องสายอัปเกรดวายักนะ วายักเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเล่นสนุกทุกอันเลย ไอ้ถ้าไปสายปนเนี่ย ผมบอกเลยถ้าเล่นปืนเนี่ยโคตรสนุก ปืนโหลดเร็ว ยิงโคตรแรงในระดับกลางๆเนอะ แถมปืนแม่งก็โอเคด้วย ไม่ได้แย่ ถ้าเกิดไปเล่นปืนคู่ดิโอ้โห แม่งสุดยอดเลย คือชาร์จทีนึงก็ได้900ไม่ก็1,000เผลอๆอาจได้เยอะด้วย ถ้าไปสายล่างเนี่ย สายล่างนี่โอ้โห ปืนแม่งโคตรแรงเลย damage 610คือโหลดลูกทองก็ยังก็แรงอยู่ดีอ่ะ ยิงนัดหนึ่งนี่แบบขี้แหกหักในเลยแบบ <laughs> ฝั่งตรงข้ามมันไม่กล้ายุ่งนะ ถ้าเกิดไปเจอวายักปืนแบบนี้เนี่ย หรือไม่เราจะอัพเกรดแบบนี้ก็ได้ เออ แบบนี้ดีเอาแบบ curse เลยแบบนี้ก็ได้ หรืออีกแบบหนึ่งก็เอาแบบนี้แล้วก็แบบนี้เนาะทุกคนส่วนเรื่อง tier ของวายักผมจะให้ที่ A เนาะ วายักนี่เป็นรถที่ครบเครื่องเรื่องการเป็น Heavy Tank เลย มีของไว้เคาน์เตอร์พวก MT LT พวกมาชอบอ้อมเนาะ damage ก็โอเคไม่ได้แย่ ถึงจะต้นเกมอาจจะเล่นยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดเราอยู่รอดถึง late game ผมบอกเลยว่ายักษ์เนี่ยเอาลงยาก ต่อไปก็เป็นรถอะ อะไร อะไรเราไม่อ่านเลยวะไหนลองดูอีกทีดิ
Arlequin bis. Arlequin bis.
โอเครถมันชื่อ Arlequin Bis อ่านถูกสักที Arlequin Bis เป็นรถสัญชาติจากประเทศฝรั่งเศสนะ Arlequin มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะเล็กเล็กที่สุดในหมู่รถพรานเหล็กทั้งหมดแล้วล่ะ แล้วก็มีความเร็วเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ mobility มันดีเยอะล่ะ แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าตัวเกราะนี่ ไม่จำเป็นด้วยซ้ำที่เราต้องไปสนใจหรอก ส่วน damage นี่ก็น้อยนิดนึง ส่วน skill Arlequin Bis จะมี2 skill นะ จะมี Air Strike กับ Fireball นะ หรือลูกเม่นก็ได้ ผมเรียกแบบนั้นไม่น่ารักดีอ่ะ การใช้ skill Air Strike แล้วทำการกดวางไปเป้าหมายที่เราเลือกนะแล้วมันก็จะเป็นเวลา 2 วิในการทำงานของมัน Air Strike นี่จะมีผลกับรถด้วยนะ ถ้าเกิด HT จะโดนน้อยกว่า MT ก็จะโดนแบบนิดนึง ส่วน LT เหรอ โดนเต็มข้อเลย บอกแล้วชิ้นส่วนข้างในนี่เละเป็นขี้เลย ส่วน skill Fireball การทำงานของมันก็ ถ้าเกิดเรากดวางไปปุ๊บ มันจะวิ่งไปตามหาคู่รักของมันทันทีก็ศัตรูนั่นแหละ จะทำ damage ประมาณ 500 นะ แล้วมันก็จะวิ่งตามไม่หยุด แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามที่มันวิ่งเร็วกว่านิดนึง มันก็จะยืนงงแล้วก็แบบประมวลผลแบบนิดนึงแหละเนาะ ส่วนเรื่อง build ของ Arlequin นะ Arlequin นี่แล้วแต่คนว่าจะเลือกเล่นแบบสายไหนเนาะ ผมชอบเล่นแบบนี้แบบ นี้ แล้วก็แบบนี้ หรืออีกแบบนึงก็แบบนี้ก็ได้ หรือปืนระเบิดก็ได้ แต่ถ้าเกิดเอาแบบมีข้างบนก็อันนี้จะเน้นปืนรัวมากกว่า ส่วนตรงนี้ก็เน้นเลือดเยอะนะ ก็เป็นปืนคู่ ปืนคู่ที่ชาร์จแรงนะ ได้ตั้ง 900 800 เนี่ย ปืนระเบิดก็ดีเหมือนกัน ยิงปุ๊บนี่ก็แรงเหมือนกันนะทุกคนปืนแบบเนี้ย tier ของ Arlequin ผมให้ที่ S นะ รถมันค่อนข้างจะน่ารำคาญนิดนึง พอเวลาเราสู้ด้วยกันปุ๊บมันก็ เป็นรถที่ผมไม่ค่อยอยากจะเจอเท่าไหร่ เล่น Heavy Tank นี่ผมนี่ไม่ชอบเลย ไปรถคันต่อไปกันดีกว่าทุกคน เจ้า Harbinger นั่นเอง Harbinger เป็นรถจากประเทศอังกฤษเนาะ เป็น MT มีเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะโอเค และ spot ก็ดี แต่เรื่องเกราะนี่ เราไม่พูดถึงมันดีกว่านะ ส่วนปืนก็ damage เบาอยู่นิดนึง แต่จะเน้นเรื่อง DPM นะ DPM คันนี้ถือว่าโอเคแหละทุกคน skill แรกของ Harbinger ก็คือ Corrosive Mist นะ หรือเรียกในภาษาไทยง่ายๆว่าก็คือหมอกพิษนั่นแหละ skill นี้มีวงค่อนข้างที่ใหญ่ด้วย แล้วมันก็ทำ damage ใส่เราด้วย ถ้าเรายืนอยู่ในวงนั้นนานๆ เราจะโดน damage เรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าฤทธิ์ของวงมันจะหมดนะ หรือแก๊สพิษนั่นแหละ แล้วก็ไอ้ skill นี้จะสามารถลดระยะ spot ของฝั่งตรงข้ามด้วยแหละ ก็คือเราสามารถใช้ควันไอ้นี่ปกปิดเราข้างหน้านิดนึง ตอนเรา loot ของหรืออะไรก็ได้ หรือไม่ใช่หนีก็ได้อะทุกคน skill ต่อไปเป็น Berserk นั่นเอง skill นี้จะได้อย่างเสียอย่างนะทุกคน คือเราจะได้เรื่องการ reload รถที่โคตรจะเร็วเร็ว แต่เราจะเสียเรื่องความทนทานของรถนะ ก็คือโดนยิงง่ายเองนั่นแหละ แต่ผมว่าได้เรื่อง reload นี่ก็ดีแล้วนะครับ build ของ Harbinger นะ build ของ Harbinger นี่เล่นได้หลายแบบเลย จะเล่นแบบสาย reload เร็วก็ได้นี่ หรือเล่นแบบ auto load ก็ได้ หรือจะไปสายล่างที่เน้นแบบพวกเข้า fight แบบระยะประชิดเนอะ เล่นแบบโหลด auto load หรือไม่ก็ปืน ปืนเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเปิดโหมด Berserk เนี่ยไม่มีใครหยุดแม่งได้เลย คือแบบมันยิงแรงนะเว้ยปืนเนี้ยเออดูดิ damage 400 เนี่ยคือเล่นลูกธรรมดาถ้าเกิดเราได้ แบบนี้เดียวได้เปิดโหมด Berserk แล้วได้ซอยเมื่อไหร่ผมบอกเลยแม่งโคตรสนุก ส่วนเรื่อง tier ของ Harbinger นะ Harbinger นี่สำหรับผมผมก็คิดไว้นานอยู่ว่าจะให้ tier อะไรดี ผมว่าให้ tier นี้ดีกว่า A สำหรับผมแล้วมันยังไอ้นี่อยู่ ยังไม่สุดขนาดนั้นอะรถมันไม่สุดสักทางหนึ่งอะมันจะเร็วก็ จะเร็วนิดนึง จะ damage นี่ก็เบาเลย มันได้ DPM อย่างเดียวแล้วคันเนี้ยและรถคันต่อไปนี่ ถ้าผมขึ้นมีมนี้ทุกคนน่าจะเดาได้นะ
我在北京。
ใช่แล้วมันก็คือไปหลังนั่นเอง ผมพูดได้เลยว่าไปหลังเนี่ย ผมชอบมันมากๆ เป็นรถที่ผมชอบเกือบจะต้นๆของพรานเหล็กและโอ๊ยกดผิด เพราะ stat มันแบบ โอเคอะปืนแม่งแรงกำลังดี วิ่งก็โอเค ระยะ spot ก็ดี ถึงเกราะจะไม่ได้ว้าวอะไรมากแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้สนอยู่แล้ว มันเป็น LT ที่เล่นแต่สนุกมากเลย มันยังดีกว่าไอ เจ้าไอเดควีนตอนต้นเกมนะตรงที่มันปืน damage ต้นเริ่มต้นมันแรงกว่าเนาะส่วน skill แต่ละอันนี้ก็ตึงๆทั้งนั้นเลย เริ่มด้วยที่อันแรกนี่ก็ตัว G และ skill นี้ก็คือ Arcade Shell นะหรือเรียกง่ายๆว่ากระสุนกรดนั่นแหละกระสุนนี้ถ้าเกิดเรายิงเข้าฝ่ายตรงข้ามอาจจะทำความเสียหายตลอดเรื่อยๆนะจนกว่าไอตัวฤทธิ์มันจะหมดนั่นแหละ ส่วนมันมีวิธีแก้ทางไหมมีก็แค่กดฟันเฟืองปุ๊บหายเลย ใช่ แต่ผมไม่มีส่วน footage นั้นก็ขอโทษด้วย <laughs> เออ ช่างมันเถอะ แต่ผมแนะนำให้ยิงคู่กับลูกทองนะ ถ้าเกิดยิงคู่ลูกธรรมดานี่มันอาจจะมีเด้งนิดนึงกระสุนนี้มันเด้งได้นะ ถ้ายิงคู่กับ HE นี่ไม่ต้องสนอะไรยิงไปไงก็ได้เรื่อง damage ไอ้นี่อยู่แล้วกระสุนกรดใช่ ส่วน skill ต่อไปก็คือ Battlefield Robot นะหรือเรียกง่ายๆในภาษาไทยบ้านเราก็คือไอหุ่นแมลงสาบมันก็ไอตัวจิ๋วนั่นแหละไอเจ้าหุ่นตัวนี้ถ้าเกิดเราปล่อยมาปุ๊บมันจะช่วยเรายิงต่อต่อต่อเรื่อยๆนะ damage 100 100 100 100ไม่ก็90แต่ความที่มันแบบมันน่ารำคาญอะเวลาเราเจอไอหุ่นตัวเนี้ยเราจะกด heal ไม่ได้เว้ยเพราะว่าถ้าเกิดเรากด heal ปุ๊บไอหุ่นนี้ยิงมันจะ reset heal ทันทีมันเลยเป็นอีก skill ที่โคตรจะน่ารำคาญเลยยิ่งไปหลังมันมาคู่กับหุ่นเนี่ยคุณบอกเลยว่าเลือกสักอย่างหนึ่งระหว่างฆ่าไปหลังก่อนไม่ก็ฆ่าหุ่นก่อนก็นั่นแหละครับ ส่วนเรื่อง build ของไปหลังนะไปหลังผมชอบ build เซตนี้ที่ผมทำขึ้นมาเอง ใช้หัวอันนี้แล้วก็ปืน auto load เซตนี้นี่บอกเลยว่ารูดแม็กหนึ่งนี่มีเจ็บแน่นอน หรือเอาแบบเซตบ้านๆที่คนเขาชอบเล่นกันเลย เขาจะใช้เซตนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้ผมเห็นคนเขาใช้บ่อยมากเลย น่าจะเอาเรื่องความเร็วในการหมุนตัวมั้ง แต่ผมนี่ ในเลือดเยอะไงทองกี้แทงนี่ เลือดเยอะเลย ส่วนเรื่องปืนของไปหลังมี 3 แบบนะ มี auto load มีทีละนัดแบบโหลดเร็ว แล้วก็ High Explosive Round นะ หรือปืนเน้นลูกระเบิดยิงแบบสะใจแหละทุกคนสำหรับเจ้าไปหลังนะ รถจีนสุดเปรี้ยวของเรา ถึงผู้การข้างในไม่จะพูดภาษาอังกฤษก็เถอะ ผมจะให้อยู่ A นะ ถ้ามันไม่มี skill ไหน skill หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นรถที่เล่นยากอีกคันหนึ่งเลยถ้ามันมี skill ครบเนี่ยโอเคได้แต่ถ้าเกิดไม่มีนี่ ตัวใครตัวมันละ คันต่อไปก็คือ Hurricane นั่นเองผมบอกเลย Hurricane นี่คือลูกรักของผมเลยรถลูกรักทำไมถึงเป็นลูกรักกันเลยดู power engine ตรงนี้นี่สิแม่งวิ่ง58อ่ะคือแบบตาม LT ทันแล้วอ่ะส่วนระยะ spot ก็โอเคส่วนเรื่องเกราะไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นแต่ปืนเนี่ยปืนนี่คือไฮไลท์เลยต้นเกมอ่ะเกิดมามันมี2นัดเว้ยเป็น auto load แล้ว2นัดก็คือแบบมันไล่ฆ่าได้สบายเลยใช่ผมชอบเล่นแล้วเอาไปไล่ฆ่าพวก Heavy Tank MT กับพวก LT ได้สบายเลยชอบใช้ Hurricane เนี่ยยิ่งมีของนำแบบเวลโลนำแบบเยอะๆเนี่ยมันจะเล่นง่ายมากเลย Hurricane เนี่ยแล้วมันปืนแม่งดีด้วย skill แรกของ Hurricane ก็คือ Electric Discharge นะ skill นี้การทำงานก็ง่ายๆก็แค่วางไว้ปุ๊บมันจะมีสายฟ้าลงมาแบบช็อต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 เนอะส่วนคนที่โดนสายฟ้าช็อตก็จะติด stun ใช่แล้วก็จะโดนทำ damage เรื่อยๆจนกว่ามันจะออกมาจากวงเนอะหรือไม่ก็ไอสายฟ้านั่นก็จะหมดไปก่อนนั่นแหละครับส่วนอีก skill ชื่อว่า Surging Favor นะ skill นี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึง ในการทำงานของ skill นี้ก็คือถ้าเกิดเรากดปุ๊บเราต้องยิงให้เข้าเรื่อยๆยิงให้เข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็จะบวก damage ขึ้นขึ้นขึ้นใน5ฮิตใช่ใน5ฮิตแต่ถ้าเกิดเรายิงไม่โดนสักนัดหนึ่งมันจะเป็นการ reset ใหม่หมดแล้วเราก็ต้องเก็บ stack นั้นใหม่ แล้วก็จะเสียเวลาตรงนั้นด้วยถ้าเกิดเรามัวแต่เก็บ stack ปุ๊บ skill นั้นก็จะหมดเวลาในการใช้ทันทีแล้วเราก็จะเสียในการคูณ damage เรื่อยๆนั่นเอง ส่วน skill นี้ผมแนะนำว่าให้โหลดลูกทองยิงนะถ้าโหลดลูกทองยิงนี่มันจะได้คูณ damage เรื่อยๆเลยแล้วมันก็จะดีด้วย ส่วนเรื่อง build ของ Hurricane นะถ้าเป็น build ที่ผมชอบจะชอบใช้อันนี้หัวอันนี้แล้วก็ปืน autoload ปืน autoload Hurricane เนี่ยดีทุกอันเลยแต่ผมก็ชอบอันนี้นะอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีเหมือนกันมันก็ยิงแรงแต่ถ้าเกิดเอาความสะใจนะใช้อันนี้ถึงอันนี้ damage จะน้อยแต่มันมีกระสุนโคตรเยอะ ยิ่งยิงคู่กับไอ้อะไรนะ ulti ของมันอ่ะโอ้โหมันคูณ damage เรื่อยๆคูณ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 แบบโอ้แม่งยิงมันจริงปืนเนี่ยหรือเอาอีกเซตนึงก็ได้เอาแบบดีใช้หัวนี้แล้วก็ไปเล่นปืนนี้ปืนนี้ก็ดีปืนนี้ก็ดีเหมือนกัน damage ก็ใช้ได้อยู่ ถ้าผมอยากจะ build เซตบนเหรอ build เซตบนก็ บิวเป็นแบบนี้ก็เอาปืนแบบนี้แหละแต่ปืนนี้ผมไม่ค่อยเล่นอ่ะเพราะฉะนั้นก็เล่น2ปืนนี้เถอะเล่นปืนอันนี้ เล่นปืนอันนี้ส่วนถ้าใครอยากลองเล่นอันนี้ก็เล่นเลยอันนี้ก็ดีเหมือนกันผมก็ลองมาเล่นมาแล้ว ปืนแม่งโหลดเร็วมากเลยอันเนี้ยโหลดประมาณ4วิเองใช่นั่นแหละครับผม เอาล่ะ tier ของ Hurricane รถสุดรักของผมก็ต้องไปอยู่ที่ S อยู่แล้วรถโคตรขี้โกงเลย เอาจริงนะถ้าเกิดใครของไม่พอหรือไม่มีของพร้อมอะไปสู้กับ Hurricane ตัว อาจจะมีแพ้ได้นะคือกระสุนมันเยอะมาก ulti ก็โคตรขี้โกงเลยและในตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงรถคันสุดท้ายแล้วล่ะทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่ารถคันสุดท้ายคืออะไรงั้นก็ไปกันเลยเบวูเป็น heavy tank จากสวีเดนเนาะที่มี stat ที่กลางๆนิดนึงแต่ มันไม่ธรรมดาดิตรงที่ถ้าเกิดถ้าเราปล่อยมันไป late game อะเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน skill แรกก็คือ Ring of Fire นะหรือเรียกง่ายๆว่าวงไฟนั่นแหละ skill นี้มันจะเปิดวงไฟออกไปเป็นรอบวงกลมนะแต่ข้างในแถวประมาณมันจะเป็นแค่รอบนอกแต่ด้านในมันจะไม่มีไฟเราสามารถสู้ข้างในได้ แต่ถ้าเกิดเราไปเหยียบไฟปุ๊บรถเราจะติดสถานะเหมือนจะเป็น slow นะถ้าจำไม่ผิด แต่เราจะไม่ reload ช้านะแต่แค่ติด slow อย่างเดียวทำให้รถเราวิ่งช้าแค่นั้นแหละคือนี้มักจะใช้ไว้เคาน์เตอร์กับพวกรถเร็วๆนะพวก MT LT แหละที่พวกชอบอ้อมนั่นแหละ ต่อไปก็เป็น skill Adaptive Armor นะ skill นี้นี่ใช้ง่ายมากเลยเพียงแค่คุณกดปุ๊บแล้วเวลาตอนเราโดนลุมมันก็จะรับ damage มาส่วนหนึ่งพอ skill นี้หมด cooldown ปุ๊บเราก็จะได้เลือดทดแทนมาส่วนหนึ่งของ damage ที่เรารับมานะทุกคน ส่วน build ของ Beowulf นะผมชอบเล่นเซตนี้สุดละเซตนี้นี่โคตรแจ่มโดยเฉพาะปืนอันนี้เนี่ยปืนอันนี้เคยโดน nerf มาครั้งหนึ่งแล้วนะแต่ตอนนี้ก็ยังโกงอยู่ดีปืนอันเนี้ยดู damage ดิ580และมี3นัดอะคือใน3นัดนั่นน่ะต้องได้1,500แล้วอะปืนนี้ก็ดีเหมือนกันมีกระสุนเยอะ damage ก็กำลังดีโอเคส่วนไอ้ปืนล่างเนี่ยไอ้ถ้าเป็นเล่นสายนี้เนี่ยสายนี้มันจะเล่นเน้นเลือดอย่างเดียวอะเน้นเลือดแต่ความหนาก็ พอมีอยู่นิดนึง อันนี้จะเป็นปืนเน้น load นะจำไม่ผิดมันน่าจะโหลดประมาณ6ไม่ก็7วิอะ damage ประมาณ440ต่อนัดเนอะมันเป็นปืนทีละนัดนะไม่ใช่ auto load ผมเล่นจริงผมชอบเล่นปืน2ปืนนี้2ปืนนี้เล่นสนุกมากเลยผมแนะนำเลย เอาละสำหรับ tier ของ Beowulf ทุกคนคิดว่ามันอยู่ tier อะไรลองเดาดู สำหรับผมแล้ว Beowulf นี่ รถไม่ก็ยังขี้โกงอยู่ดีอะแบบขี้โกงในแบบ damage มันจัดจ้านมากเลยในแต่ละนัดเนาะ ในหมู่ heavy tank นะเพราะฉะนั้นมันก็ไปอยู่ที่ tier S ตรงนี้ตรงกึ่งกลางตรงนี้เนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับพานเหล็กเนาะนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำโคตรยากเลยคือต่อวันที่ผมจะทำคลิปนี้ได้เนี่ยผมตัดได้แค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเองผมไม่มีเวลาแบบทำได้มากสุดเลย ผมจะมีเวลาทำมากกว่านี้นะคือแต่ มันได้แค่นี้จริงว่ะผมต้องทำแบบวันเว้นวันวันเว้นวันกว่าจะได้คลิปนี้ออกมาดิโอ้โห โคตรจะยากเลยแล้ว footage ที่ผมเก็บมาแต่ละอันก็เสียไปบางส่วนด้วย แบบผมหงุดหงิดมากเลยแต่ถ้าคลิปนี้ผมทำออกมาเสร็จแล้วผมก็ happy แล้วล่ะผมหวังอยากให้ทุกคนได้ดูอยู่แล้วในผลงานของผมเนาะยังไงก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับวันอาทิตย์นะครับผมบ๊ายบายครับ